สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันศุกร์ที่ 29 กันยายน 8:28 น.ครับมาดูภาพรวม XAU ภาคกลางวันนะครับ ก่อนอื่นดูคำถามพวกเรานิดนึงนะครับXAU นะครับเช้านี้มองว่า นะครับเคลื่อนที่ในกรอบแคบนะ 1861 1867 นะครับ หลังข่าว AUD นะครับ 8:30 น.ดูแนวโน้มอีกทีนะครับคนถือ sell เหนือ 1868 ถือดูก่อนนะครับ เมื่อคืนนะครับตัว BTC แล้วก็ ETH เนี่ยนะครับเขาเด้งแรงนะครับแต่ว่าถ้าย่อลงมาไม่ลึกมากก็น่าจะพอขึ้นต่อได้ นะครับ ตัว US30 นะครับเขาพักลงมาหลายวัน นะครับถ้ายังไม่ทำโลต่ำกว่า 33,400 ผมคิดว่ายังพอบายสั้นๆได้นะครับ ถ้าเขาเด้งก็ยังไม่ผ่านไฮแต่ถ้าเขานิวไฮเนี่ยเราค่อยถือต่อนะครับก็กลยุทธ์ US30 ย่อบายนะเพราะก็ลงมาหลายวันแล้วนะครับ ตามนี้นะครับ US30 buy นะ 33700 33500 stop loss ต่ำกว่า 32500 นะ แล้วก็ TP 35,800 นะครับ 36,500 ถือข้ามสัปดาห์วันนี้มันศุกร์นะครับก็เดี๋ยวประเมินตอน พักค่ำอีกทีดีกว่า นะครับ XAU นะครับเมื่อคืน สมาชิกถามมานะเมื่อคืนมีของคุณก็จิกนะ ถามผมมาตอน สามทุ่ม50 นะครับคือคิดว่ามันจะลงมาก่อนนะ ทอง มือเปล่าตอนนี้จะเข้าทองได้ทางไหน คือระยะสั้นมันจะลงมาก่อนนะระยะสั้นมองลงมาทาง1860 1855ก่อนนะถ้าเราจะบายก็รับใกล้ๆ1855 1860ไว้นะครับ คาดหวังแค่เด้งก่อนนะแล้วก็ ของคุณนกบอกแกบายมา5860นะเด้งได้เท่าไหน ก็ถ้ายังไม่หลุด1855เนี่ยพอจะเด้งได้ประมาณ186668ก่อนนะถ้า ยืนเหนือ1872ค่อยถือต่อนะทีนี้เรามาดูภาพล่าสุดกัน นะครับคือเมื่อคืนเนี่ยมองว่ามัน จะลงมาก่อนเพราะว่า มันจะมีข่าวนะครับ ตอนนี้ตัวเลข 21 นาฬิกานะครับมองเป็นลบกับ USD XAU มีโอกาสเด้งได้บ้างนะครับแต่ถ้าผ่าน 80 มองขึ้นต่อ นะครับ 21.45 ยืนยันแนวโน้มทีคือมันจะมีตัวเลขที่จะสับหลักขาหลอกเรานิดหนึ่งตอน 3 ทุ่ม นะครับตัวเลขเนี่ยมันเป็นลบกับ USD แต่ XAU มันเด้งนิดเดียวนะมันเด้งนิดเดียวไม่ผ่านไฮมันลงมาต่อ นะครับเมื่อคืนมีอีเวนต์อยู่สำคัญอยู่2ช่วงนะครับ ช่วงแรกเนี่ยนะ นะครับ ช่วงแรกนี่จะมีตอน ทุ่ม 30นะครับ ตัวเลขโดยรวม นะครับ มันเป็นบวก เป็นบวกหนึ่งค่านะ ก็คือตัว นี้ มันเป็นบวกหนึ่งค่าก็คือตัวการว่างงานนะ ตัวเลขต่ำกว่าคาดนะครับ อันนี้เป็นบวกกับ USD แล้วก็จะเป็นลบกับ XAU นะครับ แล้วก็ตัว GDP เนี่ย มันเป็นลบกับ USD อันนี้จะเป็นบวกกับ XAU นะครับ ทีนี้มันมาเวลาเดียวกันเนี่ยเวลามันสะท้อนยังไงนะ เราเห็นว่าเมื่อวานเนี่ยมันเป็นลักษณะของการ ออกข้างๆไปก่อนแล้วก็ย่อแล้วก็เด้ง ไอตอนทุ่ม 10เนี่ยเขาเด้งก่อนนะพอเด้งเสร็จแล้วก็ขายลงมาต่อ แล้วก็3 ทุ่มเนี่ยมันมีเด้งนิดนึง ไม่ผ่านไฮแล้วก็ลงมาใหม่ ภาพเมื่อคืนเป็นแบบนี้เลย นะครับ ทีนี้ถามว่า วันนี้ไปไหน นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู ตามเทคนิคก่อน นะครับ แล้วก็ ตอนนี้8:32แล้วนะ เราดูอีเวนต์กันนิดหนึ่ง นะครับ เมื่อกี้บอกให้รอข่าว ดอลลาร์ออสเตรเลียใช่ไหมครับ private sector credit ตัวเลขสูงกว่าคาดเนี่ยถ้าเป็นประมาณนี้นะครับ ดอลลาร์ น่าจะย่อนะ XAU อาจจะเด้งบ้าง นะครับ ถ้าเราไปดู detail นะครับ keyword ก็อยู่ตรงนี้นะ actual effect นะครับ ขออภัย usual effect actual greater than forecast is good for currency คือตัวเลขมันสูงกว่าคาดนะครับ แต่ว่า impact ก็ไม่รุนแรงนะ อันนี้ถ้าผมประเมินนะ ก็คือมันจะเป็นบวกกับ USD ถ้าใครเทรดคู่ที่ AUD นำหน้าเนี่ย กราฟมันจะไปทิศทางขึ้นก่อน นะครับ ทีนี้ถ้าเราไปดู AUD เทียบ USD ใช่ไหม เราอาจจะเห็นว่ากราฟกำลังขึ้นอยู่แบบนี้ นะครับ เพราะว่า USD มีโอกาสจะย่อนะครับ ทีนี้เราเทรดอะไรครับ XAU เทียบกับ USD อาจจะมีผลอ้อมๆเข้ามา ถ้า USD มันย่อ XAU จะเด้งสั้นๆนะ เดี๋ยวถ้าไปดูตอนนี้ XAU อาจจะมีเด้งหรือเปล่านะ เดี๋ยวกลับไปดูนิดนึงครับ ก็มีเด้งหน่อยนึง แต่ว่า มันอาจจะเป็นผลอ้อมๆนะมันอาจจะไปไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวผมขยายกราฟตรงนี้ดูแล้วกัน นะครับแล้วต่อคืนนี้เรามีอะไรบ้างนะครับ อ๋อวันนี้อีเวนต์เยอะนะ ก็อีเวนต์เยอะก็ดีนะครับ คือคนที่ติดสถานะอยู่ ในกรณีที่อีเวนต์ระหว่างวันเยอะนะ บ่ายโมงมียูโรกับเงินปอนด์ใช่ไหมฮะบ่าย 4:05มียูโร นะครับ มียูโรยูโรยูโรมาหลายช่วงเลยนะครับ แล้วก็บ่าย 3:30เป็นเงินปอนด์นะครับ แต่ Impact ก็ไม่รุนแรง นะครับ4 โมงมียูโรอีกตรงนี้มีนัยยะนะ เพราะว่า Impact มัน ระดับกลางนะครับ แล้วก็ภาคค่ำมี ตัวเลขแดงอยู่ทุ่ม 30แล้วก็ 3 ทุ่มนะเดี๋ยวพักค่ำเราดูคลิปค่ำแต่ว่าพักบ่ายเนี่ยอีเวนต์มันเยอะเดี๋ยวค่าไหนมีได้ออกมาผมอัปเดตทีละค่าแล้วกันนะ ครับฉะนั้นก่อนที่เราจะไปดูภาคค่ำเราดู pattern ของภาคบ่ายก่อนนะครับเดี๋ยวเราดูบ่ายนะ แล้วก็ค่ำเดี๋ยวค่อยมีคลิปอีกคลิปหนึ่ง นะครับถ้างั้นเราสลับไปดูล่าสุดนะครับ ก็เหมือนจะเด้งๆอยู่นะถ้างั้นเรากลับไปดูภาพเมื่อวานหน่อยนะ ภาพเมื่อวานคือการที่เขา rebound ตรงนี้ นะครับผมดู XAU ใน time frame 15 นาทีนะครับ ภาพเมื่อวานเป็นลักษณะของการ rebound นะก็คือ เขาทำ low ไว้ก่อน เขาเด้งเป็น A นะครับ แล้วก็ sideway down ลงมาเป็นขึ้น B อยู่นี่นะ แล้วก็เด้ง C ไปตอน ทุ่ม 30หลังจากนั้นเขาก็ลงมานะครับลงขาที่1นะนับ1นะ ออกข้างๆนะครับตอน3 ทุ่มนับ2เด้ง2เสร็จลง3นะ เนี่ยผมว่าตอนนี้กำลังจะเป็นเด้งเหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะเด้งได้ เกือบตรงนี้นะครับ นะเมื่อคืนที่บายมาถามว่ามันได้แถวไหนกลับไปดูอีกที นะครับเมื่อคืนของคุณนกบายมาเท่าไหร่นะ ของคุณนกบายมา16 1858 1860ที่ผมบอกที่แอดมินเขาตอบไปนะครับว่าเด้งได้68 66 68นะครับถ้าถือ ถ้ายืนเหนือ1872ถือต่อได้นะครับตอนนี้ถ้าถามดูตอนนี้มันขึ้นมาแล้ว เมื่อคืนก็คือ67แล้วนะครับแล้วมันไปติดทีนี้ถามว่า ถ้ามันขึ้นไปอีกหน่อยมันได้เท่าไหร่นะครับผมคิดว่ามันน่าจะประมาณนี้ มันเป็นการยก high ยก low นะครับเราดูว่าเขาจะไปติดอยู่ประมาณ1869ไหม นะครับถ้าติดก็เดี๋ยวเราต้อง sell ลงมาอีกทีนะ คือลักษณะการติดเนี่ยมันจะขึ้นไปแนวสำคัญนะแล้วก็จะขายลงมา อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราค่อย sell ลงมานะครับมันมีโอกาสที่จะไม่ผ่านหัวที่เขาลงมานะครับคือตอนนี้ถ้าเราดูรอบนะเดี๋ยวผมเขียนไว้ดูคร่าวๆที ตรงนี้เป็นปลายเทนนะครับปลายเทนเนี่ย พอเป็นปลายเทนเสร็จมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของรอบตรงนี้มา ดูเขียนใหม่นะ ตรงนี้เป็น A เป็น B นะครับเป็น C นะครับตรงนี้จบตรงนี้แล้วก็ลงมาใช่ไหม ตรงนี้มันเป็นทั้งจุดมันเป็นทั้งปลายเทน ของชุดพักนะแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้น เป็นจุดสตาร์ทของชุดที่ลงมาเมื่อคืน นะครับถ้าผมจะเริ่มตั้งแต่นี้ลงมาเลยผมจะให้เป็น high 0ไปเลย high 0นะ แล้วมันทิ้งขาแรกมาเป็น low 1นะครับ แล้วก็เด้ง rebound เป็น high 2นะครับ high 2เป็นเด้งไม่ทำ high ใหม่หลังจากนั้นก็ new low ทำ low 3มานะครับตรงนี้ถ้ามันคือการเด้ง rebound มันจะกลายเป็นว่าเขาจะเด้งเป็น high 4นะ แต่ว่าก็ยังไม่ขึ้นนะครับจะลงมาก่อนต่อ และถ้าเขาลงมาแล้วก็มีเด้งไปไม่ผ่านล็อก sell นะฮะ นะครับ เมื่อคืนทำ low ไว้ที่ประมาณ 1857 นะครับ ถ้าเขาเด้งไปนะครับ ไม่สามารถยืนเหนือ 1872 ได้ นะครับ เมื่อคืนแอดมินบอกว่าถ้ายืนเหนือตรงนี้ได้ถือ แต่ถ้าไม่ผ่านมันจะลงนึกออกไหมฮะ ฉะนั้นเราก็ คนที่ buy มาแล้วเมื่อคืนถือดูก่อนนะ คาดหวังแค่เด้งทางนี้ นะครับสำหรับคนที่ ติดสถานะ buy อยู่ขึ้นไปปรับพอร์ตก่อนนะ คนที่จะ sell รอนะ รอแถวนี้ มันมีโอกาสที่จะติดจะประมาณโซน ใกล้ๆ 70 เนี่ย นะครับ ถ้าเขาลงต่อเรา sell ลงมาต่ำกว่า นะครับ 55 นะครับ 55 หรือต่ำกว่า นะครับ ถ้าเราเห็น detail ตรงที่เขาเด้งเนี่ยเราวัดเป้าหมายลงได้ แต่เบื้องต้นเนี่ยก็ดูอยู่ว่า ระหว่างวันนะครับในภาคกลางวันเนี่ยมันพอจะเด้งได้ขนาดไหน เดี๋ยวถ้าผมเห็นแนวเด้งแล้วมันกลับตัวลงหา sell ที แต่เบื้องต้น มันเหมือนเจ็บแกว่งๆนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าก็มองแบบนี้ไปก่อนนะครับ คาดว่า XAU อาจจะเป็นลักษณะของการเด้ง นะครับถ้าเราเห็น high ก่อนหน้านะครับ high ก่อนหน้าน่าจะอยู่แถวแถว น่าจะเป็นโซนแถวนี้นะครับ แล้วก็วัดเด้งดูนะครับ เมื่อคืนเด้งมาแล้วประมาณ 50% แล้วมันติด นะครับ ถ้ามันเด้งไปนะครับ ไม่ผ่าน 69 เนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่า มันจะเด้งเพื่อจะลงมาใหม่นะ เดี๋ยวผมแคปให้พวกเราดูหน่อยแล้วกัน นะครับ อันนี้เป็น XAU นะฮะใน time frame 15 นาที คือบางทีในภาพเล็กๆเนี่ยนะ เราอาจจะต้องดูใน time frame เล็กๆนะครับ M15 เพราะว่าถ้าดูใน time frame ใหญ่มันดูไม่ออกเลย นะ M15 นะครับ รอบก็คือตั้งแต่ high แล้วก็ low ตรงนี้ high อยู่ที่ประมาณ 80 นะครับ low อยู่ที่เท่าไหร่ครับเมื่อคืน น่าจะอยู่ประมาณ 57 นะครับ ถ้าลงมาก็คือต่ำกว่า 5550 นะครับ ถ้าเรา sell นะครับ ถ้าเราจะ sell นะครับ จริงๆ โซน sell มี เขียนไว้2โซนแล้วกันนะ ถ้าเราจะ sell ก็มี 70 แล้วก็ 73 นะครับ sell stop loss เนี่ย คือ new high มันมีโอกาสผิดทาง ฉะนั้นเราก็ stop loss นะ นะครับ อันนี้แล้วแต่ละความเสี่ยงได้นะ คือถ้าใครมี เขาเรียกว่าสามารถเหตุพอร์ตอะไรได้ วิธีแก้ก็จะไม่เหมือนกัน ไม่ต้อง cut ก็ได้ แต่ว่า อันนี้เราพูดตามเทคนิค ถ้าเขา new high เนี่ย มันมีโอกาสที่เขาจะกลับตัว เราอาจจะต้อง ปรับพอร์ตออกมาก่อน หรือ ตั้ง stop loss ไว้ก่อนเลยนะครับ แต่ทีนี้ วิธีการก็คือแล้วแต่ วิธีการป้องกันความเสี่ยงของแต่ละคนนะ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยตามเทคนิคเนี่ย ถ้ามันวิ่งผ่าน high เดิมไปเนี่ย มันมีโอกาสสูงมากที่จะลงจะขึ้นไปเลย นะครับ ฉะนั้นก็ลองดูความเสี่ยงแต่ละคนละกันนะครับ TP ก็ต่ำกว่านี้นะ จริงๆมันก็พอวัดได้นะ เดี๋ยวผมลอง เดี๋ยวแคปไปก่อนนะ เดี๋ยววัดใหม่ให้ดูที นะครับ ในกรณีที่เรารู้แนวเด้งแน่นอนนะครับ ว่าเขากลับตัวจากโซนไหนเนี่ย สมมุติว่าเขาไปติดอยู่ประมาณ แบบว่าเด้งแรงๆเลยนะ ไปติดอยู่โซน ประมาณ 1871 เลยนะ เขาจะลงได้แถวไหนก็ อาจจะลงมาแถวใกล้ๆ5 1852 นะครับ แต่ว่าถ้าในกรณีที่เขาเด้ง ไม่ผ่าน 61.8% เนี่ยมันจะลงได้ลึกกว่า สูสีนะครับ 50 ฉะนั้น เป้าหมายนะ ถ้าเขาลงมาอีกนะครับ คิดว่าลงมาทาง 55 หรือ 50 เนี่ยนะครับ เดี๋ยว ถ้าตัวเลขภาคบ่ายนะครับ มันสะท้อนออกมาหมดเนี่ย เราจะมองพอเห็นภาพชัดต่อสำหรับภาคค่ำเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกทีนะครับ เดี๋ยวผม ส่งให้พวกเราดูก็ได้นะ นะครับ ไอเดีย XAU ภาค กลางวันนะครับ สวัสดีครับ